สัญญาณไม่ดีนะครับ สัญญาณขาดไปประมาณสักหลาย ๆ นาทีเลยต้องขออภัยนะครับ ต้องกราบขออภัยทุกท่านนะครับ สัญญาณเน็ตเป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับนะสัญญาณชอบขาดขาดหายหายแล้วช่องก็หายไปเลยนะครับนะแล้วช่องก็หายไปเลยนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมเจมขออภัยนะ ขออภัยที่มันหลุดบ่อยนะ ขออภัยนะครับ ขออภัยความผิดพลาดทางเทคนิคนะครับ <coughs> น่าจะเสถียรได้แล้วละมั้ง โอ้หลุดไป2 ครั้งนะครับ ถ้าหลุดอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวเราเจอกันนะครับ วันถัดไปนะครับนะ ขออภัยขออภัย ขออภัยนะครับ สัญญาณหลุด ขออภัยนะครับ ขออภัยสัญญาณหลุดนะครับ ก็ต้องขอโทษนะครับ ขอโทษทุกท่านนะครับ ขอโทษคุณลูกค้านะครับคุณพ่อคุณแม่นะครับ ที่เข้ามาให้กำลังใจแล้วนะครับ แต่พี่เจมมันดันหายไปไหนเนาะพี่เจมไม่ได้หายไปไหนนะครับ เป็นที่สัญญาณนะครับ ตอนนี้สัญญาณน่าจะกลับมาแบบปกติ แล้วตอนนี้มีอยู่3 ขีดนะ มีอยู่3 ขีดนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะขอบคุณคุณพ่อคุณแม่นะครับพี่ป้าน้าอานะที่เข้ามารับชมพี่เจมส์นะครับ โอ้ยสัญญาณ พาคนหายหมดนะสวัสดีครับ เข้ามาใหม่นะพี่เจมส์ขออภัยนะครับนะทักทายใหม่พอดีมีปัญหาเรื่อง network นะครับ มีปัญหาเรื่อง network นิดหน่อยนะครับนะขอสวัสดีทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับพี่เจมส์นะครับนะตอนนี้บ่าย บ่ายแล้วก็ไปทำงานกันหมดแล้วนะครับนะสำหรับนะครับใครที่ วันนี้ ไม่ได้ทำงานหรือแบบ ประกอบอาชีพอิสระนะครับนะอิสระนะครับสำหรับพี่น้องนะครับทุกท่านนะครับชาวไร่ชาวสวนคุณพี่คุณป้าน้าอานะครับ วันนี้ไม่ได้ทำงานนะครับ วันนี้ก็ขออนุญาตนะครับแวบเข้ามาหาพี่เจมส์สักพักนะครับมาหาพี่เจมส์สักพักนะพี่เจมส์นะครับมีโปรโมชั่นดีโปรโมชั่นเด็ดนะครับ แล้วก็มีหางตัดหญ้าก็เดือนนี้นะครับ เป็นหางตัดหญ้า ถึงสิ้นเดือนนะโปรส่งฟรีถึงสิ้นเดือนนะครับ หางตัดหญ้านะครับ ก็ขอสวัสดีนะครับ ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขออภัยนะครับ ขออภัย มาเด้อขวัญเอ้ยมาเด้อมาเด้อมาเด้อนะครับกลับมากลับมานะครับ กลับมานะครับ ขวัญเอ้ยขวัญมานะครับ วันนี้เน็ตหลุดไป2 ครั้งนะครับเน็ตหลุดไป2 ครั้งขวัญเอ้ยขวัญมานะครับ ขวัญเอ้ยขวัญมามาหาไอ้เจมเนี่ย สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่สีฟ้าเผานะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามาทักทายนะครับ สวัสดีครับวันนี้พี่เจมเน็ตหลุดไป2 ครั้งแล้วนะ เน็ตหลุดไป2 ครั้งนะกลับมาใหม่ก็ยังมี FC นะครับ เข้ามาสวัสดีเข้ามาทักทายสวัสดีครับนะพี่เจมส์นะครับเซลล์ขายรถแทรกเตอร์มือ2นะครับ นะเดี๋ยวพาไปชมเดี๋ยวพาไปชมนะครับขออนุญาตนะครับขออนุญาตเกริ่นก่อนนะครับเดี๋ยวพาไปชมนะครับไปชมรถนะครับสนใจคันไหนก็สามารถคอมเมนต์ทักถามทักทายมาได้นะครับคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับหรือนะครับพี่เจมส์จบ stream สดแล้วนะครับเข้ามาที่เบอร์โทรพี่เจมส์นะ0835388071นะครับเบอร์โทรพี่เจมส์ก็สามารถนะครับเพิ่มเพื่อนบ้านเขียวได้นะเข้ามาทักทายกันนะครับก็เดี๋ยวขออนุญาตจบจาก stream สดก่อนนะครับนะเริ่มต้นที่ดีวันนี้ตั้งบ่ายสองมาบ่ายสองถึงจะลงไลฟ์นะครับบ่ายสองถึงจะลงจากการ stream สดนะทดเวลาให้นะครับพี่เจมส์ต้องขออภัยนะครับปกติแล้วจะมา 11 โมงนะครับวันนี้มาเที่ยงนะครับก็มีก็สายเด็กก็ขาดให้หายนะครับไป2ช่วง3ช่วงนะครับนะกินระยะเวลาอยู่พอสมควรนะครับ ก็ขอสวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับใครเข้ามาแล้วนะครับพี่เจมส์ขออนุญาตนะครับรบกวนนะครับรบกวนโป้งโป้งนี่ไม่ได้โกรธนะหมายความว่ากดไลค์กดแชร์ให้พี่เจมส์ด้วยนะกดไลค์ให้พี่เจมส์ด้วยนะครับนะเดี๋ยวพี่เจมส์ขออนุญาตแชร์ ขออนุญาตแชร์แป๊บหนึ่งนะครับนะไม่ได้ไปไหนนะครับสัญญาณไม่ได้อู้ไม่ได้บกพร่องต่อหน้าที่นะไม่ได้บกพร่องสวัสดีทั้ง8ท่านขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากยอดกดไลค์กดแชร์นะครับกดหัวใจนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณคุณพี่ทุกท่านนะครับขอบคุณคุณพ่อคุณแม่นะครับพี่ป้าน้าอานะครับที่เข้ามารับชมนะครับหรือบางทีขนาดอาจจะหลงเข้ามานะครับ พี่เจมมานั่งทำอะไรวะเนี่ย ไอ้หลอไอ้หลอไอ้หลอมาทำอะไรหรอ พอดีนะครับ พี่เจมมีไลฟ์สดทุกวันนะพี่เจมร้านพูนเสมอแทรคเตอร์นะครับสาขา3อำเภอแกลงนะครับนะก่อนทำธุรกิจเพื่อการเงินนะครับช่วงนี้มิจฉาชีพเยอะนะมิจฉาชีพเยอะนะครับหลอกกินเงินมัดจำนะเขาให้นะครับ1นะครับเห็นหน้าคนขายนะครับ2นะครับเห็นรถตัวจริงนะครับ3เห็นหน้าร้านนะถ้าไม่ได้พี่เจมส์นะเปิดทุกวันจันทร์นะครับถึงวันเสาร์นะครับเวลา8โมงเช้านะครับถึง5โมงเย็น วันนี้พี่มาไลฟ์สดคุยกันใช่ไหม ใช่ใช่ใช่ครับพี่มาทุกๆวันพี่มาทุกๆวันนะครับปกติแล้วจะมาประมาณสัก11โมงนะครับนะมาทั้ง11โมงพี่มาแนะนำโปรโมชั่นนะครับมาแนะนำโปรโมชั่นดีๆมาแนะนำรถเข้าใหม่นะครับวันนี้ก็มีรถเข้าใหม่นะครับคูโบต้า L3218 SP ตัวท็อปนะ200ชั่วโมงนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหารถอยู่นะครับมองรถมือสองเป็นทางเลือกนะครับช่วย save ช่วยประหยัดตังค์ในกระเป๋านะครับประหยัดได้เยอะนะทุนได้เยอะนะทุนได้หลายแสนนะ ของพี่เจมส์นะครับมีรถเข้าใหม่แล้วก็วันนี้มีรถเล็กนะครับเข้าใหม่ทั้ง3มีรถเล็กเข้าใหม่3คันนะครับคันหนึ่งเป็น โซนิกของยันมานะครับ26แรงนะครับก็สามารถผ่อนได้ดาวได้นะครับแล้วก็มี2คันเป็นคูโบต้า B27 นะครับ B27 40 ตัว S นะตัวใหม่นะ B27 นะครับก็อยู่ราคาอยู่ประมาณที่ 259,000 บาทแล้วก็มีรถเล็กนะครับที่เข้าสวนต้องบอกว่ารถเล็กเข้าสวนเข้าลองอ้อยนะทั้ง2คันทั้ง27ทั้ง21นะครับ21ก็จะเข้า21เข้าใหม่เข้ามาแล้วแหละตอนนี้กำลังอาบน้ำแต่งตัวอยู่นะกำลังอาบน้ำแต่งตัวอยู่นะครับราคานะครับ 219,000 บาท ใบดันกับตัดหญ้าใหม่นะใหม่แบบไหนนะครับเดี๋ยวพี่เจมพาไปชมตัดหญ้าพี่เจมมีสินค้านะครับโชว์นะครับมีสินค้าโชว์เป็นตัวอย่างนะครับ ว่าได้ตัดหญ้าแบบไหนไปนะครับ รับรองนะครับ รับรองของใหม่กริปบอกว่าของใหม่กริปนะของใหม่กริปเลยนะครับ ไม่ได้เอามือสองให้นะครับบอกถ้าเป็นอุปกรณ์แบบไหนเดี๋ยวพี่เจมแจ้งทุกๆคันนะครับว่าเป็นมือหนึ่งหรือมือสองนะครับเพื่อประกอบการตัดสินใจนะครับ ก็ขอสวัสดีทุกท่านทั้ง4ท่านนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีขอบคุณยากดหัวใจนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ ใครเข้ามาแล้วนะครับ อาจจะหลงเผลอใจเข้ามาว่าพี่เจมทำอะไรวะก็สามารถนะครับ กดไปที่ หน้าช่องได้นะ กดติดตามได้พี่เจมจะอัปเดตรถทุกๆวันให้นะครับทุกวันนะครับ มีคลิปนะแล้วก็มีแบบ อะไรนะ short นะครับ มี short นะเป็นคลิปสั้นๆนะครับนะก็ได้การตอบรับดีลูกค้าก็ กดไลค์กดแชร์ดีนะครับนะยอดชมเยอะนะครับ ก็ชอบนะครับ จะชอบนะครับ เป็นการนะครับ เป็นการโฆษณานะครับ เป็นการ ประกาศนะครับว่า ตรงนี้เราขายรถมือสองนะ ตรงนี้เราส่งรถคุณภาพนะ ตรงนี้รถเรานะครับไมล์แท้ชั่วโมงการทำงานน้อยนะ รถเช็คสภาพให้นะครับพี่เจนจะจำหน่ายรถอยู่2ประเภทนะ ประเภทแรกนะครับ คือประเภทตามสภาพนะครับตามสภาพหมายความมาแบบไหนไปแบบนั้นนะต้องแจ้งก่อนนะครับ ประเภทที่2ประเภทปรับสภาพปรับสภาพหมายความว่า ไม่ได้ว่ารื้อหมดนะไม่ได้ว่ารื้อรถอึกกระทึกนึกนองนะไม่ได้ว่ารถเก่ามาทำนะหมายความว่าตรวจสภาพให้เช็คสภาพเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะครับ ตรวจเช็คสารเหลวตรวจสอบนะครับรั่วซึมให้นะครับ คือเช็คพร้อมใช้นะครับกับรถตามสภาพมีรถ2ประเภทนะพี่เอ็มแจ้งมาให้นะครับมีรถ2ประเภทนะครับราคาเบาๆนะครับไม่แพงมากนะครับ สามารถจับจองเป็นเจ้าของได้เลยนะครับนะก็ขอสวัสดีทั้ง4ท่านนะครับ สวัสดีครับพี่เจมต้องขออภัยนะครับหลุดไป2ครั้ง3ครั้งนะครับ สัญญาณเน็ตไม่ค่อยดีนะครับนะสัญญาณเน็ตไม่ค่อยดี อันนี้ก็น่าจะเสถียร แล้วนะสัญญาณเน็ตนั่นก็น่าจะเสถียรแล้วนะครับน่าจะเสถียรแล้วนะเดี๋ยวพี่เจมขออนุญาตนะครับพาไปชมรถหน้าลานกัน พาไปชมรถหน้าลานกันนะครับ ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตนะครับขออนุญาตเปิดจากคันแรกนะคันแรกนะคันแรกนะครับคูโบต้า L3218 SP คันนี้ตัวท็อปนะครับคันนี้ตัวท็อปนะครับชั่วโมงการทำงานนะครับใช้งานไปเพียงแค่200 ชั่วโมงนะครับอุปกรณ์ครบนะอุปกรณ์ครบนะครับมีใบมีดไดนิน่าอุปกรณ์เป็นผานหลังนะครับเดี๋ยวให้ชมตัวรถก่อนนะตัวรถสวยๆนะรถเดิมๆนะครับสวยๆเดิมๆ32 แรง200 ชั่วโมงนะครับลูกค้าพี่เจมส์ส่วนมากจะอยู่ในนี้นะครับก็จะเห็นรถตัวจริงพี่เจมส์ก็จะพาไลฟ์สดนะครับไม่งั้นพี่เจมส์ก็ทำคลิปไว้นะครับทำคลิป เอาไว้ให้คุณลูกค้าได้ดูนะครับถ้าไม่สะดวกเข้ามาตอนชมตัวไลฟ์สด สวยๆนะสวยๆนะครับเครื่องยนต์ Direct Injection นะครับระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับ3สูบ4จังหวะสวยๆนะครับระบบเกียร์เดินหน้าถอยหลังโดยไม่ต้องจอดรถสนิท ระบบเกียร์แบบใหม่นะใช้งานตรงไหนใช้งานตรงนี้YouTube น่าจะขับได้ไหม ไม่รู้ว่าขับได้ไหมขับแล้วมันผิดกฎไหมมันกลัวหวาดเสียวไหมแต่ขออนุญาตไม่ขับดีกว่านะครับนะเราอยากจะลองรถนะครับให้ผู้ชม คุณลูกค้านะครับได้ชมทุกๆคันนะครับนะ ล้อยางสวยนะ ล้อยางสวยแบบเหลือเยอะๆนะพี่เจมบอกว่าเหลือเยอะเลยนะ เหลือเยอะๆเลยนะเพราะว่ารถเพียงแค่200ชั่วโมงเองนะครับขอบกระทะเดิมๆนะครับรอยมาร์กโรงงานก็ยังอยู่ครบทุกจุดนะสวยๆคันนี้นะครับคลัตช์เคิร์ดครับก็เดิมนะ คลัตช์เดิมคลัตช์เดิมเกียร์เดิม คลัตช์เดิมเกียร์เดิมนะครับเดี๋ยวพาชมใกล้ๆอาจจะใกล้ไปต้องขออภัยนะครับนะ อยากให้ชมนะครับคือรถมันสวยแหละรถมันใหม่มันเดิมนะครับเดิมแท้คูโบต้าหมดนะครับเดิมตั้งแต่หัวจดเท้านะครับไล่ไปเลยนะครับนะไล่ไปเลยนะครับเดิมนะเดิมนะ เดิมหลังคาก็ยังเป็นหลังคาเดิมแท้คูโบต้าอยู่นะ L32 คันนี้นะครับสวยๆนะครับเดี๋ยวไปพาไปชมปากใบดันกัน สวยๆนะแบบนี้สวยๆนะ ถ้ามันแยงตาไปพี่เจมส์ขออภัยนะขออภัยนะครับมันแยงตาไปตอนนี้แดดเริ่มมาแล้วบ่ายแดดเริ่มมาแล้วนะครับนะ ล้อยางสวยๆนะขอบกระทะสวยๆนะครับซีลเดิมซีลเดิมเดิมนะเดิมนะยังไม่ได้แกะนะยังไม่ได้แกะ สภาพเดิม 100% original นะครับ 100% สวยๆนะ32แรงคันนี้ สวยๆนะเดี๋ยวพี่เจมส์ pan ไปช้าๆนะครับ อยากดูตรงไหนเป็นพิเศษแจ้งพี่เจมส์ได้นะ แจ้งพี่เจมส์ได้นะครับ แจ้งได้ แจ้งได้ชุดหลังสวยๆ คันนี้200ชั่วโมงเองนะครับ รถไม่ได้ลงนาน้ำเป็นรถไร่นะครับเราจะดูได้นะครับเป็นรถไร่ใช้งานในไร่นะครับไม่ได้ลงนาน้ำให้เป็นสนิมนะครับรถคันนี้ เน้นจอดก็200ชั่วโมง200ชั่วโมงปีหนึ่งนะครับเทียบก็อยู่ประมาณสักเราเกษตรกรใช้รถนะครับใช้รถเป็นฤดูกาลเป็นหน้านะครับเป็นฤดูกาลแล้วก็ใช้อยู่เพียงไม่กี่เดือนเท่านั้นนะครับคันนี้นะครับ200ชั่วโมงก็ตีไป ปีหนึ่งใช้งานอยู่ประมาณไม่เกิน300ชั่วโมงนะรถนะ แต่คันนี้200ชั่วโมงก็แสดงว่าคันนี้ใช้จริงๆแค่ปีเดียวใช้จริงปีเดียวนอกนั้นจอดนอกนั้นเน้นจอดนะเน้นจอดสวยๆนะครับ สวยๆนะครับหัวนงหัวน็อตนะครับสวยๆ อันนี้ก็ยังเป็นเดิมอยู่เดิมแท้คูโบต้านะครับเดิมแท้คูโบต้าพวกนี้ก็ยังอยู่ครบนะครับเป็นคัน by คันไปนะอุปกรณ์นะครับเห็นแบบไหนไปแบบนั้นนะครับนะ สวยๆนะครับนะสวยๆ คันนี้สวยนะกล่องเครื่องมือก็ยังสวยนะครับกล่องเครื่องมือยังสวย หลายๆคนสงสัยนะครับจะมีคนสงสัยว่า ตรงนี้เอาไว้เก็บอุปกรณ์เล็กตรงนี้เอาไว้เก็บพวกประแจนะ พี่เจมส์ครับและตรงช่องนี้มันเอาไว้ทำอะไรพี่เจมส์ มันเอาไว้ทำอะไรนะครับหลายๆคนนะครับหลายๆหลายๆท่าน ยังไม่ทราบนะครับเดี๋ยวพี่เจมส์มาเล่าสู่กันฟังนะครับตรงนี้เขาเอาไว้เก็บประแจเลื่อนนะเพราะประแจเลื่อนมันหนักนะครับก็เบอร์18ก็ใช้ได้เบอร์18เบอร์20ประมาณนี้ไม่เกินเบอร์นี้นะครับนะก็ใส่เข้าไปในข้างกล่องได้ก็ใส่ตรงนี้นะครับใส่ตรงนี้ คันนี้ยังสวยๆนะเขาไม่ค่อยวางอะไรนะเจ้าของเก่านะครับนะหัวน็อตเดิมนะครับนะ ยังไม่เหมือนมีอะไรมาเลยนะครับรอยมาร์กโรงงานก็ยังอยู่ครบทุกจุด ให้เก็บประแจนะ สวยๆนะ มี power outlet ด้วยนะมี power outlet ด้วยเอาไว้ชาร์จโทรศัพท์นะครับบางคนแบบเปิดเพลงนะครับบางคนใช้แบบอยู่นานๆนะครับอยู่ในพื้นที่นานๆนะครับเปิดเพลงนะครับเปิดเพลงโทรศัพท์นะครับนะนี่นะนี่นะนี่นะ เวลาคนที่บ้านโทรมาก็จะบอกว่าแบตหมดนะคนที่บ้านเขารู้นะว่ามันชาร์จแบตได้นี่ตรงนี้มันชาร์จแบตได้นะชาร์จแบตได้นะครับเป็น power outlet นะครับเนี่ยตรงนี้ก็วางแก้วน้ำได้นะครับวางขวดน้ำนะครับสวยๆคันนี้นะเดิมๆหมดนะครับ คันนี้พี่เจมส์ขายเท่าไหร่ครับ คันนี้นะจดทะเบียนปี65นะครับคันนี้ปี65 65 66 67รถ2ปีเองนะครับ339,000 บาทอุปกรณ์เป็นใบดันกับตัดหญ้าใหม่นะครับ200 ชั่วโมงเดี๋ยวพี่เจมส์พาขึ้นนะ แล้วมันมีข้อสงสัยข้อซักถามมาเยอะนะครับพี่เจมส์ครับตรงนี้เอาไว้ทำอะไร พี่เจมส์ครับตรงนี้เอาไว้ทำอะไร มันไม่เกี่ยวอะไรกับรถไถมันมีเกี่ยวอะไรตรงนี้เขาเอาไว้สำหรับโหนขึ้นนะครับเราจะจับรถไถอยู่2ที่นะครับที่นี่กับที่นี่นะครับเราจับแบบนี้นะขออภัยที่พี่เจมส์นะครับอีกมือหนึ่งจับโทรศัพท์ไว้นะครับนะ ก็จะขึ้นแบบนี้นะครับแล้วขึ้นเราก็จะดึงตัวตัวเองขึ้นมา ปุ๊บนะครับดึงตัวเองขึ้นมา ดึงตัวเองขึ้นมานั่งนะครับเราจะไม่โหนตัวนี้ขึ้นนะ ห้ามโหนเด็ดขาดนะครับเพราะว่าเราโหนนะครับตรงนี้มันมีซีลอยู่นะครับมันมีซีลอยู่นะครับมันมีซีลป้องกันฝุ่นอยู่นะครับนะมันมีซีลรองรับอยู่นะครับระหว่างเหล็กนะครับนะมันมีซีลอยู่นะครับถ้าเราโหนตัวนี้นะครับมันมีผลกระทบนะครับทำให้นะครับซีลมันเสื่อมสภาพได้ก่อนอายุการใช้งาน เดี๋ยวแป๊บนะ244 ชั่วโมงตีเป็น200กลมๆนะคุยกันง่ายๆกลมๆนะ ไม่ได้หลอกลวงผู้บริโภคนะแต่ว่าพูดถึงว่า ให้มันคุยกันง่ายๆคุยกันกลมๆนะครับตัวเลขกลมๆก็มันห่างกันไม่เท่าไหร่ ตีไป200ชั่วโมงนะครับตีไป200ชั่วโมงตัวนี้ก็ระบบเกียร์ pattern นะครับนะ synchro pattern เดินหน้าถอยหลังโดยไม่ต้องจอดรถสนิท นี่คือจุดเด่นของเราของคูโบต้านะครับนอกจาก หาอะไหล่ง่ายแล้วนะครับนะก็จุดเด่นนี้คืออย่างนี้นะครับจุดชูโรงนะครับเดินหน้าถอยหลังโดยไม่ต้องหยุดรถคันนี้นะ 339,000 บาทคันนี้อุปกรณ์ใบมีดดาดินน่านะครับขอบคุณยอดไลค์ขอบคุณยอดแชร์นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีทั้ง7ท่านนะครับนะสวัสดีทั้ง7ท่านนะครับนะ มีมีดดาดินน่าแล้วก็มีหางตัดหญ้าใหม่ได้ตัวไหนพี่เจมหางตัดหญ้าใหม่ก็พี่เจมบอกว่าได้ใหม่ก็คือได้ใหม่ นี่หางตัดหญ้าตัวนี้นะครับแบรนด์สยามโซล่านะอยู่ YouTube บอกได้นะ <laughs> แต่ที่ช่องอื่นบอกไม่ได้นะครับแบรนด์สยามโซล่านะครับนะหัวเกียร์ให้ใหญ่ๆบักเอฟบักเอฟเลยนะให้บักเอฟเลยนะ ขนาด 1.2 นะครับนะใส่กับรถ 30 แรงถึง 40 แรง 30 นะครับ 32 36 นะครับ 35 ยันมา39 ยันมา40 คูโบต้า นี่นะ 40 คูโบต้าเดี๋ยวพี่เจมให้รุ่นนี้ไปนะครับไปกับติดรถคันนี้นะครับ 390,000 เอ้ย 339,000 บาท ลิ้นรัวอีกแล้วนะครับ 339,000 บาท เดี๋ยวชมตัวรถอีกรอบหนึ่งนะครับก่อนไปคันใหม่ ปากไปดันสวยๆแบบนี้สวยนะไม่ได้ขี้เหร่นะแบบนี้สวยๆสีเดิมก็ยังอยู่นะครับนะสีเดิมยังอยู่ ปากใบดันสวยๆนะครับนะสีเดิมยังอยู่ ก็ขอสวัสดีนะครับทั้ง5ท่านนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีนะครับ สวัสดีทั้ง5ท่านนะครับ แล้วก็เนี่ยเดี๋ยวพี่เจมพามาชมนะครับรถราคาประหยัดนะรถราคาประหยัดนะจอดอยู่หน้าลานนะครับราคาประหยัด รถราคาประหยัดนะครับจอดอยู่หน้าลานนะครับตอนนี้นะครับตอนนี้พี่เจมีรถนะครับมีรถ มีรถ34แรงนะครับ34แรง32แรงนะครับ พี่เจมขอเวลาสักครู่ มาแล้ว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 นะไม่ได้หายไปไหนนะเนี่ยไม่ได้หลุดนะไม่ได้หลุดนะครับ มีรถนะครับนะราคาประหยัดนะคันนี้นะคันนี้ 125,000 บาทเปิดให้เลยนะครับเป็นรถตัวเปล่านะ34แรงนะครับเป็นรถ34แรงนะครับคันนี้เครื่องดีเกียร์ดีนะพี่เจมส์ขับหมดแล้วนะพี่เจมส์เป็นคนพูดตรงนะครับเป็นแบบไหนเดี๋ยวบอกแบบนั้นนะครับนะเครื่องดีเกียร์ดียางดี4เส้นบอกเลยคันนี้นะใครแล้วมองหารถแบบราคาประหยัดนะครับนำไปต่อพ่วงอุปกรณ์ที่บ้านนะครับที่บ้านมีอุปกรณ์ต่อพ่วงอยู่หรือเอาไปลากถังน้ำยานะครับเอาไปต่อเทรลเลอร์ ได้นะ เอาไปต่อเทรลเลอร์นะครับคันนี้นะ สีเดิมนะครับสีเดิมโรงงานนะครับสีเดิมโรงงานสีเดิมโรงงาน คันนี้นะ 125,000 บาทเท่านั้นเองให้เบียดไปด้วยนะให้เบียดถ่วงหน้าไปด้วยนะให้เบียดถ่วงหน้าไปด้วยนะครับแล้วมาอีกหนึ่งคัน คูโบต้า L 3408เหมือนกันนะครับแต่คันนี้มีอุปกรณ์ใบมีดไดดิน่านะคันนี้มีอุปกรณ์ให้1ชิ้นนะครับใบมีดนะครับ 149,000 บาทคันนี้149,000 บาทนะครับคันนี้สวยๆนะยางดี4เส้นนะไม่ได้ขี้ล้ำขี้เหร่นะเอาได้แหละในรถราคานี้มีอุปกรณ์ไม่มีไดดิน่าด้วยยางหลังก็สวยๆนะครับ ยางหลังสวยๆยางหลังติดรถนะครับสวยๆสวัสดีทั้ง9ท่านนะครับสวัสดีครับคันนี้ 4 wheel ด้วยนะพี่คันนี้ 4 wheel ด้วยนะครับนะคันนี้ 4 wheel เดี๋ยวขออนุญาตพามาชมคันถัดไปนะครับสำหรับเจ้าของสวนทุเรียนนะครับเจ้าของสวนปาล์มนะครับอยากได้รถไปเข้าสวนนะครับไปเข้าไร่นะครับอยากได้ตัวเปล่าอยากได้ตัวเปล่านี่คันนี้ตอบโจทย์นะเป็นตัวเปล่านะ32แรงตัวท็อปนะครับตัวท็อปนะพี่เจบอกว่าตัวท็อปนะยางดี4เส้นยางติดรถแหละยางติดรถนะครับ ยางติดรถโอตานิติดรถนะครับเดิมๆนะเดิมๆคันนี้เดิมนะครับเดิมแต่หัวจดเท้านะสีเดิมสีเดิมโรงงานหมดคันนี้ไม่มีการเก็บสีใดทั้งสิ้นนะ คันนี้ก็ถือว่าสภาพสวยสภาพโอเคนะครับ ก็คันนี้เป็นตัวเปล่านะจัดโปรโมชั่นอยู่นะครับตัวเปล่าโปรโมชั่นอยู่259,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ 259,000 บาทเท่านั้นเอง เบาะเดิมแท้คูโบต้านะเลขไมล์อยู่800ชั่วโมงนะครับคันนี้อยู่800ชั่วโมง ตัวเปล่านะ มันเหมาะยังไงพี่เจมันเหมาะสำหรับเอาไปอุปกรณ์ต่อพ่วงนะเดี๋ยวเดินมานะครับอุปกรณ์ต่อพ่วงพ่วงหลังไม่ว่าจะเป็นถังตัดหญ้านะครับไม่ว่าจะเป็น ฐานไม่ว่าจะเป็นถังหยอดปุ๋ยนะครับนะถังพ่นยานะครับก็ต่อพ่วงเข้าไปได้นะครับนะ รถไถราคาประหยัดนะครับตัวเปล่านะครับมาอีกหนึ่งคันนะ อีกหนึ่งคันคันนี้ก็หล่อนะคันนี้หล่อคันนี้หล่อคันนี้500ชั่วโมงนะครับคันนี้500ชั่วโมง อุปกรณ์เป็นใบมีดดาดิน่าแล้วก็มีผานพวน5ให้นะยางดี4เส้นยางติดรถนะพี่นะยางติดรถนะครับยางดี4เส้นนะครับ32แรงนะครับเครื่องยนต์ Direct Injection นะครับระบายความร้อนด้วยน้ำ3สูบ4จังหวะสวยๆสวยๆนะพี่นะสวยๆคันนี้ สวยๆคันนี้32แรง500ชั่วโมง มาอีกหนึ่งคันนะอีกหนึ่งคันคันนี้ทำราคาให้ถูกลงทำราคาให้ถูกลงนะครับไม่มีอะไรมากนะครับ ไม่มีอะไรมากคันนี้นะครับเครื่องเดิมเกียร์เดิมหมดนะคันนี้ 319,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ 319,000 บาทเท่านั้นเองสวัสดีทั้ง13ท่านนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับคันนี้ 319,000 บาทเท่านั้นเองนะครับใครที่มองหารถปีใหม่ๆราคาประหยัด อุปกรณ์ครบนะพี่เจมส์แจ้งเลยอุปกรณ์ครบนะครับนะมีใบมีดไดดิน่านะครับแล้วก็มีผานพวนนะครับ ชั่วโมงการทำงานอยู่ 1,100 ชั่วโมงนะ 1,100 ชั่วโมงนะครับ 319,000 บาท รีบนะมีคันเดียวนะราคาจัดโปรแบบหนักๆโปรรถแบบจุกๆนะครับตัวแบบจึ้งๆนะสมัยนี้ก็เรียกโปรแบบจึ้งๆนะครับนะ ขอบกระทะก็แบบนี้นะครับ ไปแบบนี้นะไปแบบนี้นะ 319,000 บาทนะใกล้ๆก็โทรมาคุยกันนะใกล้ๆพี่เจมส์ส่งให้ฟรีนะไกลๆก็ขออนุญาตคิดตามระยะทางนะครับนะพี่เจมส์ใช้ขนส่งเอกชนนะครับ ขออนุญาตมาอีกหนึ่งคันนะอีกหนึ่งคันคูโบต้า L3408 DT คันนี้ 34 DT นะได้การหน้าไปด้วยนะคันนี้ได้การหน้าไปด้วย คันนี้จัดหล่อให้นะครับต้องบอกว่าจัดหล่อให้นะครับนะ สีปากไปดันมีการเก็บสีนะเพื่อความสวยงามนะครับเนี่ยก็มีร่องรอยพี่เจเอาไปดันเอาไป test นะครับ เอาไป test ระบบนะครับเดี๋ยวถ้าซื้อถ้าอยากเก็บสีคืนให้ก็เก็บได้นะเดี๋ยวสาบคืนให้นะครับ ก็สวยๆแหละครับคันนี้เอาไปลองทดสอบระบบให้นะครับพี่เจมเคยทำคลิปอยู่นะครับทดสอบระบบคันนี้คูโบต้า L40 นะครับ 18DT นะครับ 359,000 บาทแต่คันนี้จัดโปรอยู่นะเหลือ 349,000 บาทนะครับคันนี้สวัสดีทั้ง 11 ท่านนะครับจดทะเบียนปี 61 นะ 1,400 ชั่วโมงคันนี้สวยๆนะครับ 1,400 ชั่วโมงตัวนี้พวกนี้ก็เดิมนะพวกนี้เดิมพวกนี้เดิมหมดนะครับเดิมหมด สวยๆนะครับขอบกระทะเดิมนะขอบกระทะสีเดิมขอบกระทะสีเดิมนะสวยๆคันนี้นะครับ40 แรงคันนี้ ใครลังหารถรุ่นอะไรอยู่สวยงามนะครับขอบคุณมากครับคุณจีรวัฒน์นะครับคุณจีรวัฒน์นะผมอ่านผิดผมขออภัยนะครับนะ ขอบคุณมากนะครับที่ทักทายกันนะพี่นะขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับคันนี้นะครับ40 แรงใครละมองหาอยู่นะครับโอ้แดดร่มแล้วอ่ะแดดหยุดแล้วนะครับแดดหยุดแล้วนะครับ คันนี้สวยๆนะพี่คันนี้ จัดโปรอยู่ 349,000 บาทพี่ไม่ไกลมากผมส่งฟรีผมบอกไม่ไกลมากทุกคันนะไม่ไกลมากผมส่งฟรีให้นะพี่ ส่งให้ผมไม่ได้บวกค่าส่งหรอกมันก็หยวนหยวนกันนะพี่หยวนหยวนกันหยวนหยวนกันหยวนหยวนกัน เดี๋ยวขออนุญาตพามาชมนะครับหางตัดหญ้านะครับแบรนด์สยามสโตล่านะที่ยังจำหน่ายนะ เมื่อวานก็ไป1เครื่อง วันนี้ไปอีก1เครื่องในการตอบรับดีนะครับในการตอบรับดี มีขนาดนะครับขนาด80เส้นนะมีทุกไซส์นะ80เส้นนะครับจะใช้รถ14แรงนะครับถึง24แรง ขนาด80เซนนะครับวงตัด80เซนราคาเท่าไหร่ครับพี่เจมส์นะครับ 22,000 บาทเท่านั้นเองนะครับแล้วก็มีขนาด1เมตรนะครับใช้กับรถนะครับขนาด1เมตรใช้กับรถนะครับ24แรงถึง30แรง24 26นะครับนะ27นะครับ30แรง ใช้1เมตรนะใช้1เมตรนะครับนะราคา 23,000 บาทห่างกันแค่พันเดียวสองเครื่องห่างกันพันเดียวแต่ มันจะใช้กับรถไม่เหมือนกันนะครับนะแล้วก็มีอีกหนึ่งขนาดนะอีกหนึ่งขนาดขนาดเมตร20นะครับขนาดเมตร20ใช้กับรถนะครับ30แรงถึง40แรง30 32 36 35ยันมา39ยันมา40คูโบต้า ใช้ได้ครับ40คูโบต้าใช้ได้ หัวเกียร์ให้ไปบักเอฟบักเอฟเลยนะพี่เจมส์ขายเท่าไหร่ครับ26,900 บาทนะ26,900 บาทนะเฉพาะในไลฟ์นะ26,000ถ้วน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 นะพี่เจมส์บอกว่าถ้วนถ้วนนะ26,000ถ้วนถ้วนนะ26,000ถ้วนจัดโปรให้นะเดือนนี้ก็มีโปรนะครับไม่ไกลมากส่งฟรีให้นะถึงสิ้นเดือนนะครับไม่ไกลมากส่งฟรีให้เป็นโปรจากโรงงานแหละเพราะว่าเดือนที่แล้วนะครับยอดจำหน่ายเยอะนะครับ ก็ทำดีลได้ด้วยจำหน่ายเยอะนะครับ ก็เลยมีการส่งฟรีให้ได้นะครับ จากโรงงานจากโรงงานนะขออนุญาตมาอีกหนึ่งขนาดนะครับ ขนาดเมตร40นะครับ ใช้กับรถ 45 แรงนะครับ ถึง 50 แรง 45 47 50 นะครับ ใช้ได้ 60 ได้ไหมพี่เจมส์60 แรงได้ แต่ต้องไปขยับ เปลี่ยนสลักนะครับ เปลี่ยนใหม่นะครับ เป็นการ pre-order เข้าไปนะครับ ถ้าอยากได้รุ่นนี้นะ pre-order เข้ามานะครับสวยๆนะครับ2เท่าไหร่ครับพี่เจมส์29,000 บาทครับรุ่นนี้ 29,000 บาทนะ ขนาดเมตร40นะ ใช้กับรถนะครับ 45 แรง 47 แรง 50 แรง ตรงสเปคโรงงานนะ ตรงสเปคโรงงาน ตัวนี้ก็เป็นตัวเมตร20นะครับ เป็นตัวเมตร20เราพามาชมจุดเด่นนะครับ จุดเด่นนะครับ ว่าทำไมพี่เจมส์ถึงยอดขายดี ก็ได้การตอบรับจากลูกค้าดีนะครับหนึ่งแหละครับ ขาสกีหนานะครับ ขาสกีหนา 5 มิลกว่าๆนะครับ 5 มิลกว่าอู้หนานะ เหล็กขึ้นรูปจากโรงงานมาตรฐานนะครับ เหล็กขึ้นรูปโรงงานแล้วก็ขาสกีสามารถปรับระดับได้นะครับ ขาสกีหนา 16 มิลนะครับ ปรับระดับได้ 2 ระดับนะครับ รูแรกนะครับ รูแรกจะเป็นหญ้าแบบหญ้าเรียบเตียน เช่นหญ้า สนามกอล์ฟนะครับ ได้หญ้าสนามกอล์ฟได้นะครับ นี่คือหญ้าสนามกอล์ฟนะ รู2นะครับ รู2นะครับ เป็นตัดหญ้าทั่วไปนะครับ ตัดหญ้าทั่วไปไม่ว่าจะเป็น สวนปาล์มนะครับสวนทุเรียนนะครับใช้รูนี้นะไม่ต้องมีถึง 5 6 7 8 9 รูแล้วยังมีแค่ 2 รูนี้นี่คือคำนวณมาให้เรียบร้อยเลยนะครับ ว่า2รูนี้คือมัน match และมันพอดีพอดีนะครับ กับการใช้งานนะครับ แล้วก็มี 1 จุดเด่นนะครับ มีไม่เหมือนใคร นอกจากใบมีดตัว S แล้วนะครับ ห้อยตัวแบบอิสระนะ แล้วก็มีนะครับใบมีด2ชั้นนะครับ ชั้นที่ 1 ตัดหญ้าทั่วไปชั้นที่2นะครับ ตัดหญ้าที่จะมา พันหัวเกียร์ คมนะ บอกว่าคมนะครับ คมนะครับ คมนะ ตัดหญ้าได้นะไม่ให้หญ้ามาพันตรงหัวเกียร์นี้นะครับ เพราะว่าหนึ่งแหละถ้ามาพันมันจะเกิดความชื้นนะพอเกิดความชื้นเสร็จปุ๊บนะครับนะพวกหัวเกียร์เรานะครับ มันจะอายุมันจะสั้นลงนะครับ เป็นการนะถนอมนะ จัดให้แล้วนะคมนะ อย่ามาลูบเล่นคมนะ คมทั้งใบมีดนี้แล้วก็ใบมีดนี้นะครับ มีไม่เหมือนใครคือ2ใบมีด2รอบนะครับ รอบแรกนะครับกับรอบ2คือ การหญ้าที่จะมาพันหัวตรงนี้นะครับ สวยๆนะครับสวยๆถ้าใครที่มองหารถพร้อมใช้งานนะครับ โทรหาพี่เจมส์ได้นะครับเบอร์พี่เจมส์นะครับ 0835388071 นะครับพี่เจมส์นะครับ ตั้งอยู่อำเภอแกลงนะครับ จังหวัดระยองนะครับ เส้นทางไปมุ่งหน้าไปทางจันทบุรี เส้นนี้นะถ้ามาทางระยองนะระยองบ้านฉางชลบุรีนะครับชลบุรีวิ่งเข้าสามย่านนะครับ ส่วนระยองบ้านฉางนะครับ วิ่งตรงมาเลย เส้นตรงมาเลยนะเส้น AH 123นะครับ ก็จะติดกับหมอสุโขรักษาสัตว์นะครับ แล้วก็เป็นร้านผ้าใบร้านเพื่อนบ้านนะครับนะ ร้านเจมอยู่ประมาณนี้นะครับหน้าร้านนะครับ หรือใครมาไม่ถูกนะครับกลัวมาไม่ถูกก็สามารถ search ที่ Google ได้นะครับ พิมพ์คำว่านะครับร้านพูนเสมอแทรกเตอร์สาขา3นะครับเดี๋ยวจะเจอเด้งหน้าพี่เจมส์ขึ้นมานะก็เจอ location นะครับนะ ใกล้ๆก็ขอเรียนเชิญนะครับ เข้ามาทดลองขับได้นะครับ เข้ามาชมได้นะเข้ามาเจรจาพูดคุยกันนะครับส่งให้พี่ได้ไหมอู้พี่อยู่ชลบุรีส่งได้ส่งฟรีได้ไหมล่ะมันก็ต้องดูตามพื้นที่นะครับ ตามพื้นที่นะครับตามพื้นที่นะครับ โอเคโอเค สำหรับนะครับสำหรับ stream สดนะครับ สำหรับ stream สดนะครับ ช่วงเช้านะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ คุณพ่อคุณแม่นะพี่ป้าน้าอานะครับทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมพี่เจมส์นะครับพี่เจมส์นะครับเซลล์ขายรถแทรกเตอร์มือสองนะ เซลล์ขายรถแทรกเตอร์มือสองและอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับ มีทุกอย่างมีทุกชิ้นนะครับ ให้เลือกสรรนะครับก็เพียงแค่ทักเข้ามาเท่านั้นเองนะครับ ทักเข้ามานั่นเอง ไม่กลัวดำนะไม่กลัวดำนะกลัวอย่างเดียวกลัวอดกลัวอดกลัวอดเดี๋ยวอดตายนะครับเนี่ยไม่ได้ดำนะเหงื่อแตกเหงื่อท่วมนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ลูกค้าทั้ง 13 ท่านนะครับและลูกค้าที่กดไลค์กดแชร์นะเป็นกำลังใจให้พี่เจมส์นะครับสำหรับวันนี้นะพี่เจมส์ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณมากนะครับโชคดีมีชัยทุกท่านนะครับคิดสิ่งใดสมปรารถนานะครับ ขอให้นะครับเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานพี่เจมส์ขอขอบคุณยอดไลค์นะครับ ยอดกดไลค์กดแชร์นะครับ ยอดกดติดตามนะครับ ขอบคุณมากครับ ไปแล้วครับบ๊ายบายครับ